เก้า จิรายุ อวยพรวันเกิดวี วีไวโอเลต พีคมากไม่เหมือนใครจริงๆ เป็นคู่รักที่ถูกโยง ข่าวลือเลิกเงียบมาตลอด ระหว่างเก้า จิรายุ ละอองมณี และวี วิโอเลต ทั้งคู่ได้ออกมาแก้ข่าวไม่เป็นความจริง ยืนยันรักกันดีมาตลอด เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาผ่านโซเชียล ล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดสาววีอายุเต็ม 30 ปี หนุ่มเก้าได้โพสต์ในอินสตาแกรมเผยภาพแล้วก็คลิปสุดพีค อีกมุมของสาววีที่ทุกคนไม่เคยเห็น มีข้อความอวยพรทั้งฮาและสวีทว่า พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆ แฮปครับเจ๊ ไม่เคยมีแฟน 30 มาก่อน ตื่นเต้นมากครับ มีความสุข สวยแล้วก็รวยมากเช่นนี้ The best ไปตลอดตลอด รัก ทำเอาคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับฮากับการอวยพรของหนุ่มเก้าที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ